สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องบอยบางบัวทอง เอฟ ซี นะครับวันนี้มีพระเครื่องหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ มาให้รับชมนะครับ เป็นรุ่นที่ท็อปสุดของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หูขีดปี สองสาม นี่คือรุ่นที่ท็อปสุดนะครับบล็อกหูขีดนี่คือท็อปสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่าเหรียญนี้นะครับมีตำหนินิดหน่อยนะครับ คือเจ้าของเดิมเก็บไม่ดีนะครับ มีคราบเขียวๆนี่คือคราบฝุ่นนะครับ พี่ดูฟอร์มพระ basic นะครับ ดูฟอร์มพระก่อนนะครับ หยิบขึ้นมานะครับนี่อย่างสมมุติว่าตรงเนี้ย ฝุ่นเกิดจากเจ้าของเดิมนะครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแล้วพลาสติกกันน้ำนั้นแตก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอากาศความชื้นต่างๆ ฝุ่นละอองเข้าไปหมักหมม นะครับ คราบเขียวไม่ได้โดนผิวนะครับ ไม่ได้กัดลึกลงไปในผิวนะครับเนี่ยเห็นไหม อยู่แค่ข้างนอกผิวนะครับ ไม่ได้กัดลึกลงไปในผิวนะครับ เราหยิบเหรียญขึ้นมาเราดูฟอร์มพระก่อนเลยครับ อ่ารุ่นท็อปสุดปีสองสามคือหูขีดนี่หูขวาหลวงปู่ตรงนี้จะมีเส้นทะแยงออกมานะครับ แล้วดูเส้นศาสตร์กระจายเส้น basic เหรียญทั่วไปนะครับ เส้นเนี่ยเส้นวิ่งเส้นกระแสตามตามพื้นเหรียญนะครับนี่ นะครับหูขีดเสร็จปุ๊บเราดูสามเส้นตรงนี้ครับ สามเส้นสายฝนตรงนี้ครับคำว่าสุนทรแล้วก็ชื่อหลวงปู่สุดนี่ครับ นี่ฮะจะมีเส้นลากลงมาสามเส้นเป็นเส้น ทะแยงลงมาเนี่ยครับมหาศีรษะหลวงปู่มหาไหลมหาไหลหลวงปู่เนี่ยครับ อ่านะฮะ หูขีดต้องมีสามเส้นนี้ทุกเหรียญนะครับ อ่าต้องมีทุกเหรียญนะครับ เส้นจะลากลงมาเนี่ยครับ รอเรือลากลงมาเนี่ยแล้วก็ใต้สระอุลากลงมา ใต้ดอเด็กลากลงมาหาจีวรหลวงปู่เนี่ยลากลงมาสามเส้น นะครับ ผมต้องมีนะครับต้องมี ต้องติดนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับนี่สามเส้นตรงนี้นะครับต้องติด เราไปพี่ดูฟอร์มพระนี้นะครับ ดูฟอร์มพระนะครับจมูกหลวงปู่โด่งเลยนะครับเหรียญนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญเจ้าของเดิมเก็บนะครับ เพียงแค่ว่าการเก็บรักษาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ พลาสติกแตกนะครับ แล้วก็ฝุ่นละอองเนี่ยเข้าเต็มเลยฮะคราบเขียวๆเนี่ยเห็นไหมฮะ พี่ๆดูเล็บมือหลวงปู่ยังติดอยู่เลยครับ ที่สำคัญจมูกหลวงปู่โด่งปิดเลยครับ ถ้าเหรียญผ่านการใช้งานมาต้องสึกครับ อันนี้จมูกหลวงปู่ไม่สึกเลย อ่าเราดูฟอร์มพระเสร็จนะครับเดี๋ยวเราดูใบหน้าหลวงปู่นะครับ ผมจมูกโด่งนะครับ ผม อ่าเรามาดูว่าเป็นปีสองสามจริงไหมอ่านี่นะครับ ดูเส้นวงเดือนลากอยู่หน้าเลขสองแล้วก็ผ่านมาหลังเลขสาม อ่านี่นะครับ นี่ ถ้าฟอร์มพระนี้นะฮะถ้าฟอร์มพระแบบนี้นะครับจมูกเต็มนะครับผมใบหน้าหลวงปู่คมชัดเล็บติดด้วยนะครับ แล้วเป็นท็อปสุดของปีสองสามด้วยนะครับนี่สามเส้นนี้มองเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมครับเนี่ยลงกล้องเห็นชัดเลย เป็นรุ่นที่ท็อปสุดด้วยนะครับฟอร์มนี้นะครับผมต้องมี หกพัน ขึ้นนะครับ ห้าพันห้าร้อย ขึ้นต้องมีนะครับ หกพัน ขึ้นนะครับต้องมีแน่ๆนะครับ อ่านะครับขนาดเหรียญที่นะครับผมไม่สวยขนาดนี้จมูกนะครับหลวงปู่นะครับ ไม่โด่งขนาดนี้นะครับยัง ห้าพัน กว่าเลยครับ เล็บมือติดด้วยครับ แต่เพียงแค่ว่าเหรียญนี้มีตำหนิตรงคราบเขียวครับ คราบเขียวเกิดจากฝุ่นละอองอากาศเข้าไปในเหรียญครับ นี่ฮะ แต่ผมไม่ชอบพระที่ล้างนะครับผมชอบพระผิวเดิมๆนะครับ ผมชอบพระผิวเดิมๆนะครับเนี่ย นะครับผิวเดิมๆเลยนะครับไม่ไม่ชอบพระที่ล้างนะครับ คราบเขียวๆที่เกิดขึ้นตามตามซอกเหรียญเนี่ยถ้าถ้าใครรับได้นะครับ ทักมาหาผมได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ น้องจะ แบ่งปันในราคาที่หวานเจี๊ยบในโลกนี้ไม่มีใคร ทำแบบนี้แน่นอนครับ นี่ฮะ ฟอร์มเหรียญใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหรียญนี้มีตำหนิแค่คราบเขียวๆนี่ครับ คราบเขียวเกิดจากเจ้าของเดิมรักษาไม่ดีเท่าที่ควรครับเก็บไม่ดีนะครับผม อากาศเข้าความชื้นเข้าฝุ่นละอองเข้านะครับเป็นคราบเขียวๆแต่คราบเขียวนี้ไม่ได้กินถึงผิวเหรียญนะฮะ นี่เห็นไหมครับ เขาแค่โปะโปะ โปะโปะผิวเหรียญไว้นะครับคราบเขียวๆพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ เล็บมือหลวงปู่ยังติดเลยพี่พี่ดู จมูกเป็นส่วนที่สูงที่สุดของเหรียญนะครับ ยังสวยเลยครับไม่มีการลบเลยจมูกหลวงปู่เห็นไหมครับ หูขีดเราดูตรงนี้นะครับหูขวาหลวงปู่นะฮะแล้วก็ดูเส้นสากกระจายตรงนี้นะครับ นะครับ เหรียญต้องไม่บวมเส้นสากกระจายนะครับนี่ตรงนี้ เส้นเส้นตามพื้นเหรียญต้องมีนะครับ ที่สำคัญที่สุดครับสามเส้นนี้ต้องติดครับ ใต้รอเรือใต้สระอุใต้ดอเด็กวิ่งมาหาศีรษะหลวงปู่วิ่งมาหาจีวรหลวงปู่ สามเส้นนี้ต้องติดครับนี่ เห็นไหมครับ สำคัญที่สุดอีกอันนึงคือฟอร์มพระครับดูฟอร์มพระดูใบหน้าหลวงปู่ นะครับผมให้ดี เสาห้าสองสามหูขีด นะครับเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุด แล้วก็ราคาแพงที่สุดในปีสองห้าสองสามนะครับ แพงที่สุดในสองห้าสองสามเสือเพ่นนะครับ ขอบตัดนะครับ อย่างที่ผมเคยสอนหลายๆรุ่นนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำนะครับ ใบตัดหลวงปู่นะครับ ใบตัดทุกเหรียญทุกรุ่นนะครับ ต้องตัดแค่ครึ่งเดียวนะครับ ที่เหลือจะเป็นฉีกซ้ายนะครับ แล้วใบตัดจะไม่เท่ากันนะครับ จะสูงบ้างสั้นบ้างนะครับ ยาวบ้างสั้นบ้างนะครับ จะไม่ตัดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออนุญาตนะครับพี่ มาซูมเยอะนะ นี่ฮะ ใบตัดอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็ยังมีคราบเขียวๆอยู่นะครับ ถ้าใครรับได้นะครับ คราบเขียวๆพวกนี้ถ้าใครรับได้นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มาหาน้องเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า หรือจะทัก Facebook บอยบางบัวทองได้เลยครับ เดี๋ยวน้องแบ่งปันให้ครับ นี่ฮะ หูขีดฟอร์มพระดีมากครับ ฟอร์มพระน้องให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแน่ๆครับ ถ้าฟอร์มนี้ อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วอยากแบ่งปัน อ่ะ ทักมาหาน้องได้นะครับ Facebook นะครับ บอยบางบัวทอง หรือว่าจะแอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ มาพูดคุยราคากันได้ครับ หวานเจี๊ยบครับ น้องบอกเลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามารับชมกดไลค์ กดติดตามให้กดแชร์ให้นะครับ ผมไม่มีอะไรให้นอกจากคำว่าขอบคุณและความจริงใจที่จะมีให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ เฮงๆรวยๆปังๆ สวัสดีครับผม